สวัสดีค่ะ คุณกำลังอยู่กับเดียใน LillyDear Talk ก่อนอื่นเดียต้องขอขอบคุณนะคะ ทุกการติดตาม การกดไลค์ การคอมเมนต์ แล้วก็ทุก Super Thanks ด้วยนะคะ สิ่งเหล่านี้เนี่ยถือว่าเป็นกำลังใจให้กับเดียมากๆ เดียรับรู้ได้มาตลอดเลยนะคะ แล้วก็ถือว่าเป็นกำลังใจที่สำคัญที่จะทำให้เดียเนี่ยได้ทำคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ต่อไปนั่นเองนะคะ และสำหรับ EP นี้นะคะ เราจะมาต่อในเรื่อง 8 ขั้นตอนที่เสริมสร้างความมั่นใจที่แท้จริงเดียคิดว่าความมั่นใจที่แท้จริงอะค่ะ จริงๆแล้วมันคือความมั่นคงจากภายใน ซึ่งเดียอยากให้ทุกคนฝึกในเรื่องแบบนี้จริงๆ เพราะฉะนั้นถ้าคุณดูในคลิปนี้ คุณจะได้ทั้งขั้นตอนการฝึกและการปฏิบัติจริง ที่จะเสริมสร้างความมั่นคงให้คุณได้ค่ะ ความมั่นคงจากภายในหรือว่าการมั่นใจเนี่ยไม่ได้เกิดจากการคิดว่าตัวเองเก่งอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าเกิดจากการรับรู้ว่าต่อให้เราไม่เก่ง เราก็จะสามารถรับมือกับสถานการณ์ต่างๆได้ค่ะ อย่าง EP ที่แล้วนะคะ เดียพูดไปแล้วว่าความมั่นใจอ่ะมันไม่ใช่บุคลิกที่จะต้องเสียงดัง จะต้องดูโดดเด่น ไม่ใช่ความกล้าแสดงออกแบบไม่อายค่ะ แต่มันคือการมั่นคงจากภายในว่าฉันเนี่ยสามารถรับมือกับสิ่งต่างๆได้ รับมือในที่นี้เนี่ยอาจจะเป็นสถานการณ์ที่คุณควบคุมไม่ได้ ซึ่งที่ผ่านมาค่ะ การทำสมาธิ การฟังเสียงสั่งจิต หรือว่าการฟัง affirmation ต่างๆเนี่ยนะคะ มันก็คือการสร้างความมั่นคงจากภายในหรือความมั่นใจให้กับพวกเรานั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะ ไปดูกันแบบทีละขั้น แบบที่คุณไม่ต้องเป็นคนที่มั่นใจมาตั้งแต่เด็ก แต่คุณก็สามารถฝึกฝนได้ค่ะ เดียนำ inspire มาจากหนังสือเล่มนี้นะ แต่ว่าปะปนไปด้วยประสบการณ์จริงของเดียที่จะเอามาเล่าให้ทุกคนฟังด้วยละกันนะคะ อย่างขั้นที่1ค่ะ ในเล่มนี้เนี่ยเขาบอกว่ามันคือการจัดการความคิด ขั้นที่1นี่สำคัญมากๆสำหรับเดียนะคะ เพราะว่าความคิดค่ะ เป็นตัวขับเคลื่อนพฤติกรรมของเรานะคะ เป็นตัวที่จะทำให้เราอะเชื่อเสียงที่มันดังในหัวของเรา และไอ้เสียงเหล่านั้นถ้ามันเป็นแง่ลบ มันก็จะสามารถฉุดรั้งชีวิตเราได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ มันต้องเริ่มจากการจัดการความคิดของคุณก่อนนะคะ คนที่มั่นใจอะไม่ใช่คนที่เขาทำอะไรทุกอย่างตอนที่เขาพร้อมหรือว่าเก่งแล้วนะคะ แต่ว่าเขาทำเลยทั้งๆที่เขาเนี่ยยังไม่พร้อม เพราะฉะนั้นเขาบอกเลยว่าความเขินอาย ความผิดพลาดนะคะ มันไม่ใช่ศัตรูของความมั่นใจนะ แต่มันเป็นวัตถุดิบค่ะ มันเป็นวัตถุดิบที่เราจะต้องมีในการประกอบอาหาร1จาน หรือว่าในการสถานการณ์อะไรก็ตามที่คุณจะต้องกำลังใช้ชีวิตแบบนี้ เพราะทุกครั้งค่ะที่คุณกำลังทำอะไรที่ใจคุณสั่นหรือว่าตื่นตระหนกเนี่ย สมองจะเรียนรู้ว่า อ๋อ ฉันยังไม่ได้ตายนี่ ฉันกำลังใช้ชีวิต ฉันกำลังเรียนรู้นะคะ ฉะนั้นการจัดการความคิดที่บิดเบือนของเราเนี่ยค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยคำว่าบิดเบือนก็คือมันเป็นอคติ แล้วอคติเหล่านั้นเนี่ยส่วนใหญ่แล้วมันก็เกิดจากเสียงในหัวของเราเองนะคะ เหมือนกับรูปนี้ค่ะ ที่เดียอยากให้ทุกๆคนได้ดูนะคะว่ารูปนี้เนี่ยมันทำให้เราเห็นเลยค่ะว่าประสบการณ์เนี่ยมันก่อให้เกิดความคิดนะคะ ก่อให้เกิดความคิดก็คืออคติทางความคิด แล้วไอ้อคตินั้นเนี่ยมันก็คือได้รับอิทธิพลจาก สิ่งที่เราเจอในอดีตนะคะ จากความเชื่อจากอารมณ์ของเราในปัจจุบันที่เอาไปผสมกับเรื่องราวของในอดีตอะไรแบบนี้เป็นต้นด้วยนะคะ แล้วก็นำไปสู่รูปแบบความคิดที่มันบิดเบือน มันไม่เป็นความจริง เช่น คุณอาจจะกังวลเกินกว่าความจริงไปมาก หรือว่าอาจจะคิดไปอีกด้านนึงทั้งๆที่มันไม่ใช่แบบนั้นเลยนะคะ แล้วสุดท้ายมันก็นำไปสู่การเชื่อแบบนั้นจริงๆการเชื่อการรับรู้ที่มันผิดเพี้ยนไป มันก็เลยทำให้คุณเนี่ยเป็นคนที่ไม่มั่นใจหรือว่าไม่มั่นคงจากข้างใน เพราะฉะนั้นการจัดการความคิดก่อนเนี่ยสิ่งเนี้ยเป็นสิ่งที่สำคัญค่อนข้างมากนะคะ ทีนี้ค่ะ เดียมองว่าในขั้นที่1มันสำคัญ เดียเลยอยากให้ทุกคนทำแบบฝึกหัดเพื่อจัดการกับความคิดของตัวเองอีกนะคะ ให้ทุกคนค่ะดูตามหน้าจอตรงนี้ ในหนังสือเนี่ยเขาแบ่งเป็นตารางนะคะ ตารางช่องแรกเนี่ยก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เช่นอย่างในหนังสือเนี่ยเขายกตัวอย่างว่าฉันส่งข้อความเข้าแชทกลุ่มใน WhatsApp แล้วไม่มีใครตอบเลยนะคะ อันนี้คือเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น แล้วช่องที่2ก็คือความคิดที่มันผ่านฟิลเตอร์มา ก็คือ ทุกคนคิดว่าฉันน่ารำคาญแน่เลย ฟิลเตอร์ในที่นี้เนี่ยหมายถึงอาจจะเป็นอคติหรือความคิดที่บิดเบือนนะคะ ช่องที่2ก็คือเนี่ยไม่มีใครตอบฉันต้องน่ารำคาญแน่เลย คนต้องคิดแบบนี้แน่ๆ และช่องที่3นะคะ ช่องที่3เนี่ยมันก็คือไอ้ตัวฟิลเตอร์นั้นเนี่ยมันหมายถึงการรับผิดไว้กับตัวเอง ก็คือคุณโทษตัวเองนั่นเองนะคะ แล้วสุดท้ายช่องสุดท้ายเนี่ยมันคือความจริง หรือว่ามันเป็นสิ่งที่ใกล้เคียงความจริงมากที่สุดก็คือพวกเขางานยุ่งกันทั้งนั้น และบางครั้งเขาก็อาจจะแค่ไม่เห็นข้อความ หรืออาจจะเห็นอ่านขึ้นรีดแล้วแต่ไม่ได้ตอบเพราะเขายุ่งมากๆ ไม่มีเวลาที่จะมาตอบในช่วงนั้น ความเป็นจริงมันอาจจะแค่นี้ก็ได้นะคะ ซึ่งไอ้เรื่องเนี้ยเดียเชื่อว่าหลายคนเนี่ย ถ้าเกิดว่าฟังแบบเนี้ยมีแนวโน้มเยอะมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวัยทำงานที่จะต้องเจอสถานการณ์นี้ เจอในความสัมพันธ์กับครอบครัว กับคู่รัก หรือว่ากับลูกกับหลาน แล้วทำให้เกิดความน้อยใจ และไอ้ความน้อยใจนี่แหละมันนำไปสู่ความคิดที่มันบิดเบือนนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ไอ้สิ่งนี้แหละมันคือการจัดการความคิดก่อนที่จะนำคุณไปสู่ขั้นต่อๆไป ก็เลยเอาแบบฝึกหัดแบบนี้ให้คุณลองใส่สถานการณ์นะคะ ที่คุณเนี่ยเจอลองใส่เข้าไป ทุกคนอาจจะแคปหน้าตารางอันนี้เอาไว้ก็ได้ค่ะ แล้วลองไปทำเองโดยเขียนแยกไปในสมุดนะคะ แต่ละหัวข้อแต่ละหัวข้อได้เลยค่ะว่าสถานการณ์ที่เจอสิ่งที่คุณคิดไอ้ความคิดเหล่านั้นน่ะมันชื่อความคิดอะไรและสุดท้ายสิ่งที่ใกล้เคียงกับความจริงที่สุดอาจจะเป็นแบบไหน ก็ลองทำดูนะคะ แบบฝึกหัดนี้จะทำให้คุณเนี่ยเห็นภาพชัดขึ้นว่าบางทีคุณอาจจะคิดมากหรือว่าคิดกังวลไปเองนั่นเองนะคะ ทีนี้ไปดูขั้นที่2 ขั้นที่2เนี่ยก็คือลงมือทำ และลงมือทำอย่างมีจุดหมายด้วยนะคะ ลงมือทำในที่นี้ก็คือลงมือทำในเรื่องของการเปลี่ยนความคิดลบค่ะ เพื่อนำไปสู่การเปลี่ยนนิสัย การที่คุณจะเปลี่ยนนิสัยได้เนี่ย มันต้องเปลี่ยนแบบค่อยเป็นค่อยไป ผู้เขียนเขาบอกเอาไว้นะคะว่าถ้าอยากให้การเปลี่ยนแปลงเนี่ยอยู่อย่างยั่งยืน ซึ่งอันเนี้ยก็เป็นสิ่งที่เดียย้ำกับทุกคนเสมอเลยว่า คุณอย่าพยายามเปลี่ยนอะไรที่มันพลิกโฉมใหม่แบบสิ้นเชิง เพราะว่าถ้าทำแบบนั้นเนี่ย เขาบอกว่าโอเค ถ้าเกิดว่าใครทำไหวนะ ไม่เป็นไรเลย แต่จากประสบการณ์ของหลายๆคนนะคะ จากงานวิจัยใดๆก็แล้วแต่เนี่ย เขาบอกว่าการเปลี่ยนแปลงเรื่องใหญ่หลายๆอย่างพร้อมกันเนี่ย มันเป็นเรื่องยากที่จะทำได้แบบตลอดไป เพราะฉะนั้นน่ะ ให้คุณค่อยๆบ่มเพาะนิสัยใหม่ ก็คือลงมือทำ ไอ้คำว่าขั้นตอนที่2ที่คำว่าลงมือทำอ่ะ คือไอ้กิจวัตรของคุณเนี่ยแหละ ใส่มันเข้ามาให้มีบทบาทในชีวิตประจำวันของคุณ ไม่ว่าจะอยู่ในภาระหน้าที่ให้มันเป็นสิ่งที่คุณจะต้องทำอ่ะ อย่าคิดว่ามันเป็นสิ่งที่เลือกที่จะทำก็ได้หรือไม่ทำก็ได้ แต่ว่าเป็นสิ่งเล็กๆค่ะ สิ่งเล็กนะ แต่ต้องทำ ให้มันค่อยๆทำเพราะอะไร การที่คุณจะใส่กิจวัตร มันคือวินัย การที่เราจะมีวินัยเนี่ย มันไม่ควรให้ความรู้สึกเหมือนกำลังถูกลงโทษ หรือรู้สึกฝืนจนไม่อยากทำ ฝืนนะมันใช่ค่ะ แต่มันต้องเริ่มจากฝืนเล็กๆก่อนนะคะ และมันต้องเป็นสิ่งที่คุณรู้สึกว่าคุณสามารถทำให้มันสำเร็จได้เรื่องนี้สำคัญ เพราะว่าถ้าคุณตั้งวินัยหรือกิจวัตรที่ใหญ่เกินไป คุณอาจจะล้มเลิกกลางคันนะคะ แล้วสุดท้ายคุณก็จะกลับไปคิดลบ เพราะว่าคุณทำไม่สำเร็จ แล้วคุณก็จะไม่ไว้วางใจตัวเองนั่นเอง อย่างหนึ่งทริคนะคะ ที่ ในหนังสือเล่มนี้เนี่ยเขาบอกแทนที่นิสัยที่ไม่ดีด้วยนิสัยดี ก็คือถ้าคุณอยากกำจัดนิสัยที่ไม่ดีทิ้ง ให้คุณหานิสัยที่ดีอย่างอื่นอะมาทดแทนเป็นการกระทำเลยนะคะ สมองของเราอะถูกกำหนดมาว่าให้แสวงหารางวัล แต่ถ้าคุณแค่ตัดนิสัยอย่างหนึ่งออกไปใช่ไหม โดยคุณไม่ได้ทำกิจกรรม หรือว่าเอานิสัยอื่นๆอะมาทดแทน คุณจะรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องยาก เอาพฤติกรรมเชิงบวกมาทดแทนพฤติกรรมเชิงลบ มันจะช่วยสร้างรางวัลแบบใหม่ แล้วก็สนับสนุนเป้าหมายของคุณได้นะคะ เช่นสมมตินะ อันนี้แบบง่ายๆเลย คุณอยากลดการกินขนมหวาน ลองแทนที่ด้วย คุณยังกินอยู่ สิ่งที่ยากสำหรับสถานการณ์นี้คืออะไร ถ้าคุณอยากลดการกินขนมหวานและคุณไม่กินเลย อันนี้อาจจะยากไปสำหรับคุณ ให้แทนที่ด้วยการคุณยังกินอยู่ แต่กินเป็นผลไม้ที่ยังพอมีรสหวานหรือให้ความหวานอยู่บ้างนะคะ และค่อยๆลดปริมาณหรือว่าเปลี่ยนผลไม้ที่น้ำตาลน้อยลงดูอะไรแบบเนี้ยเป็นต้นให้มันค่อยๆทำค่อยๆลดไป สมองคุณเนี่ยจะไปเชื่อมโยงกับนิสัยใหม่กับความรู้สึกพึงพอใจได้เอง ทีนี้เขาแนะนำนะคะว่าหนึ่งในวิธีที่ทรงพลังที่สุดก็คือ ใส่กิจวัตรเข้าไปในการเริ่มต้นวัน และการปิดวัน อันนี้แหละคือเวลาทองเลยแหละทุกคน ช่วงเวลาทองของชีวิตอะค่ะ มันอยู่ที่หลังตื่นนอนทันทีกับก่อนที่จะเข้านอนใช่ไหม ที่เดียเคยบอกมาเสมอในเรื่องการทำสมาธิใช่ไหมคะ แต่ทีเนี้ยถ้าเกิดว่าคุณอะ ทำกิจวัตรใดๆก็ตาม ยัดเข้าไปค่ะ หลังจากตื่นนอน และใส่เข้าไปก่อนที่คุณจะนอน มันเป็นสิ่งที่คุณยังควบคุมได้ คุณควบคุมเช้าวันที่คุณตื่นมาได้ เพราะระหว่างวันคุณออกไปนอกบ้านแล้ว คุณควบคุมสถานการณ์ภายนอกหรือว่าโลกใบเนี้ยไม่ได้ แต่ถ้าเกิดเป็นช่วงเวลากิจวัตรที่คุณตื่นเนี่ย คุณอาจจะเผื่อเวลาสักหน่อย อันนี้คุณเริ่มควบคุมได้แล้วถูกไหม แล้วพอตื่นมาเช่นคุณอาจจะเก็บที่นอน พอเก็บที่นอนเนี่ยค่ะ มันเป็นสิ่งเล็กๆที่ถือว่าคุณทำได้สำเร็จแล้ว คุณก็จะภูมิใจกับเรื่องเล็กๆนี้หนึ่งเรื่องแล้วนะ คุณฟังเสียงยืนยันเชิงบวก affirmation ยามเช้า เพื่อสร้างอารมณ์ที่ดี เพื่อสร้างพลังบวกให้กับคุณ หรืออาจจะเป็นกิจวัตรการดูแลตัวเองนะคะ หรือคุณอาจจะแค่นั่งดื่มกาแฟหรือว่าชาอย่างมีสติโดยปราศจากสิ่งรบกวน ก็คือไม่หยิบหนังสือ ยังไม่ต้องเปิดทีวีก็ได้ ไม่ต้องใช้โซเชียลมีเดียอะไรก็ได้ แค่อยู่กับมันอย่างมีสติอะไรแบบนี้นะคะ หรือแม้กระทั่งคุณอาจจะค่อยๆยืดเหยียดออกกำลังกายออกไปเดินสัมผัสธรรมชาติเนี่ยใส่สิ่งเหล่านี้เข้าไปในกิจวัตรประจำวันของคุณ เพราะมันคือการเริ่มต้นวันที่คุณควบคุมได้นะคะ และมันจะกำหนดทิศทางของคุณทั้งวัน ทีเนี้ยพอคุณกลับบ้านและใกล้เวลาที่จะนอนนะคะ ก็พยายามทำกิจวัตรยามค่ำให้เป็นสิ่งที่คุณควบคุมได้ เช่น เขียนบันทึกประจำวัน เพราะสมมุติว่าคุณเจอเรื่องกังวลมาตลอดทั้งวัน และถ้าคุณหลับไปพร้อมกับเรื่องกังวลนั้นเนี่ย มันจะทำให้หลับไม่สนิท หรือบางคนอาจจะไม่หลับเลย เพราะฉะนั้นลองเขียนค่ะ เขียนมันออกมา สิ่งนี้มันก็จะช่วยได้ให้สิ่งที่อยู่ในหัวเนี่ย มันได้มีการปลดปล่อยระบายออกมา หรือคุณสามารถยืดเหยียดร่างกายบนที่นอนเบาๆอะไรแบบนี้ ไปดูท่าจากใน YouTube ช่องอื่นๆที่เขาสอนก็เยอะมากๆนะคะ เพราะว่าเดียก็ทำอยู่เหมือนกันนะคะ สิ่งเหล่านี้ถ้าคุณทำมันทุกวันทุกวันนะ เริ่มจากทีละอย่าง2อย่างก่อนนะคะ สิ่งเหล่านี้คือวินัย แล้วก็วินัยเนี่ยมันเป็นรูปแบบหนึ่งของการรักตัวเองนั่นเองค่ะ ไปดูขั้นที่3 ขั้นที่3นะคะ ก็คือเลิกพยายามทำให้ทุกคนชอบ สิ่งเหล่านี้จริงมากๆ เพราะว่าตัวเราเองอะเรายังไม่สามารถชอบทุกคนบนโลกใบนี้ได้หมดเลย ถูกไหมคะ เรายังมีคนที่เราไม่ชอบ และเราจะไปคาดหวังให้ทุกคนชอบเราได้ยังไง อย่างเดียวที่เราจะคุมได้คือแค่คุณชอบตัวเองก็พอแล้ว ฝึกพูดกับตัวเองแบบคนที่จะอยู่ข้างตัวเองมากที่สุดนะคะ คือในหนังสือเล่มนี้เนี่ย แนวคิดอย่างหนึ่งที่ตรงกับเดียและเดียชอบคือเขาไม่ได้สอนให้เราคิดบวกแบบเวอร์วัง แต่เขาสอนให้เราแบบหยุดพูดกับตัวเองแบบเป็นศัตรูของตัวเองอะแค่คุณแบบเป็นเพื่อนตัวเองเข้าข้างตัวเองอะแบบนี้ก็ดีมากนะคะคำถามสำคัญก็คือเช่นถ้าสมมติเพื่อนสนิทเขาทำพลาดแบบเดียวกันกับที่เราทำคุณจะพูดกับตัวเองแบบที่พูดกับเพื่อนสนิทคนนั้นไหมเพราะฉะนั้นในเรื่องนี้เขาก็บอกค่ะข้อเท็จจริงพื้นฐาน4ประการ ข้อเท็จจริงที่1เขาบอกว่า ไม่มีใครคิดเรื่องเรามากเท่าที่เราคิดว่าพวกเขาคิดอันนี้เข้าใจไหมคะ ไม่มีใครคิดเรื่องเรามากเท่าที่เราคิดว่าเขาคิด นะคะทีนี้ข้อเท็จจริงที่2คือ เราไม่มีทางรู้เลยว่าจริงๆคนอื่นเขาคิดยังไงเกี่ยวกับเรา ไม่มีทางรู้จริงๆ และเราก็ควบคุมไม่ได้ด้วยนะคะ ข้อเท็จจริงที่3คือ คุณไม่สามารถทำให้ทุกคนพอใจได้ตลอดเวลา ข้อเท็จจริงที่4มันไม่ใช่เพราะตัวคุณ เมื่อใครก็ตามทำอะไรไม่ดีกับคุณมันไม่ใช่เพราะตัวคุณค่ะทีเนี้ยเขาต้องการที่จะอธิบายว่าเมื่อคุณปล่อยวางจากความต้องการที่อยากทำให้ทุกคนชอบคุณอ่ะคุณจะสามารถทุ่มเทเวลาทุ่มเทพลังงานให้กับอะไรที่คุณต้องการอย่างแท้จริงหรือแม้กระทั่งให้กับตัวคุณเองอย่างแท้จริงได้นะคะ หรือแม้กระทั่งเขาต้องการจะอธิบายว่าสิ่งที่คนเหล่านั้นเขาทำต่อคุณน่ะมันเกิดจากอคติเกิดจากประสบการณ์ ซึ่งปฏิกิริยาของเขาที่มีต่อเราสะท้อนถึงตัวของเขามากกว่าที่จะสะท้อนว่าเราเป็นยังไงค่ะสิ่งที่เขาทำหมายความว่านั่นคือสิ่งที่เขาเป็นไม่ใช่สิ่งที่เราเป็นนะคะเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ที่สำคัญที่สุดในขั้นตอนที่3ที่เขาต้องการบอกเราก็คือ คนสำคัญที่สุดในชีวิตคุณที่คุณจะสร้างสัมพันธ์ด้วยก็คือตัวคุณเองค่ะมาดูขั้นตอนที่4กันต่อนะคะ ขั้นตอนที่4ก็คือการปลดปล่อยตัวเองจากการเปรียบเทียบ จริงๆแล้วอะมนุษย์อะอยู่กับการเปรียบเทียบค่อนข้างจะตลอดมาเลยนะคะแต่ทีนี้ในหนังสือเล่มนี้เนี่ยเขาก็พูดอย่างตรงไปตรงมาเลยว่า คนที่มักจะไม่มั่นใจอะเขามักจะชอบขอโทษทั้งๆที่ตัวเองอะ ยังไม่ได้มั่นใจเลยว่าเราทำผิดจริงหรือเปล่า หรือเขาชอบตัวเล็กหรือหดตัวเองเวลาที่อยู่กับคนอื่นเพราะฉะนั้นเรื่องการเปรียบเทียบอะมันทำให้เราอะเป็นจุดโฟกัสจากสิ่งที่เรามีและทุกสิ่งที่เราเป็นไปหาสิ่งที่เราขาด นะคะสิ่งสำคัญคือการจัดการกับความสัมพันธ์ของคุณกับโซเชียลมีเดีย เรื่องนี้สำคัญมากๆนะคะแล้วก็เดียเนี่ยพูดมาตลอดเลยว่า โซเชียลมีเดียที่คุณดูบางทีเนี่ยมันไม่ใช่ฟีด 100% หรือว่า การค้นหาสิ่งที่คุณต้องการ 100% แต่ว่าบางทีจะแทรกจะแฝง อย่างอื่นมาและทำให้คุณรับรู้ทางสมองและเกิดการเปรียบเทียบโดยที่คุณไม่รู้ตัวนะคะ เพราะฉะนั้นมันจะเบนจุดโฟกัสจากสิ่งที่ คุณ รู้สึกว่าตัวเอง มีอยู่แล้วไปสู่สิ่งที่ขาด มันทำให้คุณรู้สึกว่าคุณขาดตกบกพร่องมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นการถูกเปรียบเทียบมันก็เลยนำไปสู่การมีความริษยาหรือความอิจฉานะคะ ดังนั้นค่ะในหนังสือเล่มนี้เนี่ยเขาเลยอยากให้เปลี่ยนในเรื่องของความริษยาเนี่ยมาเป็นแรงบันดาลใจ เปลี่ยนมุมมองจัดการความสัมพันธ์ แล้วก็ฝึกสำนึกรู้คุณ ฝึกขอบคุณ เมื่อใดก็ตามที่คุณรู้สึกว่าคุณเริ่มมีความอิจฉา รู้สึกว่าเริ่มมีความริษยาปั๊บ ให้คุณขอบคุณสิ่งที่คุณมีทันที สิ่งเหล่านี้จะช่วยคุณได้จริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อใดก็ตามที่รู้สึกว่ากำลังถูกเปรียบเทียบหรือเผลอเอาตัวเองไปเปรียบเทียบอะไร ให้คุณรีบกลับมาจดจำให้ได้นะคะว่าคนเดียวที่คุณควรจะเปรียบเทียบคือตัวคุณเองในวันนี้กับเมื่อวาน และตัวคุณเองที่อยากจะเป็นในวันพรุ่งนี้ค่ะ นี่คือคนเดียวที่คุณจะเปรียบเทียบนะคะ และนี่ก็คือ 4 ข้อแรกเท่านั้นนะคะทุกคน และเหมือนที่เดียเคยบอกไว้จริงๆค่ะ ว่าอยากให้ทุกคนทำความเข้าใจกับแต่ละขั้นตอนด้วยตัวเองอย่างแท้จริง มันเลยไม่สามารถจบได้ใน EP เดียวที่จะให้ครบ 8 ขั้นตอน เพราะฉะนั้นอีก 4 ขั้นตอนที่เหลือ ซึ่งเป็นอีก 4 ขั้นตอนสำคัญ ที่ทำให้คุณฝึกแล้วมั่นใจและมั่นคงจากภายในได้ในระยะยาว มาเจอกันใหม่ เพราะว่าเดียอยากเห็นทุกคนดีขึ้นในทุกๆวัน เจอกัน EP หน้าค่ะ